สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการปรับความสว่าง Monitor บน Windows 11 ได้ง่ายๆครับก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยแนะนำวิธีการปรับความสว่างหน้าจอไปแล้วนะครับแต่น่าจะปรับโดยรวมนะครับแต่คราวนี้เราสามารถปรับแยก Monitor ได้อย่างเช่นมี Monitor 2ตัว 3 ตัวนะครับเราสามารถปรับแยก Monitor ได้นะครับทั้ง brightness และ contrast ได้ด้วยนะครับซึ่งขั้นตอนในการปรับตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการปรับความสว่าง Monitor นะครับบน Windows 11 แบบแยกจอได้นะครับใครที่ต่อมากกว่า 1 จอนะครับสามารถปรับได้นะครับผ่านแอปตัวนี้ครับ Monitorian นะครับ Monitorian นะครับถ้าพี่ก๊อฟอ่านผิดขออภัยนะอันนี้นะครับชื่อแอปนี้นะครับให้นะครับกด Link ด้านล่างนะครับก็จะมาในส่วนของหน้านี้และกดดาวน์โหลดนะครับในการติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งอันเนี้ยนะครับเราสามารถเซฟแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับพี่ก๊อฟติดตั้งแล้วนะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตข้ามไปนะครับก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเนี้ยกดติดตั้งได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ติดตั้งได้เลยและที่สำคัญคือตัวนี้ปลอดภัยเพราะว่าตัวนี้นะครับผ่านตัว Microsoft Store นะครับเป็นแอปที่อยู่ใน Microsoft Store นะครับสามารถค้นหาก็ได้ครับ Monitorian นะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับพี่ก็ขออนุญาตปิดไปนะครับซึ่งวิธีการใช้งานนะครับให้มาที่มุมขวานะครับตรงนี้นะครับก็คือจะมีแอปพลิเคชันอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้เราคลิกเข้าไปครับ ถ้าเกิดคลิกซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเห็นเลยว่า Monitor ที่เรามีการใช้งานร่วมกับแอปตัวนี้ได้นะครับมีกี่ตัวนะครับตอนนี้มี2ตัวเห็นไหมสามารถปรับได้เลยนะอันนี้ก็ปรับลดได้เนี่ยเห็นไหมปรับลดได้เลยนะครับอันนี้นะครับถ้าเกิดในตัวแอปในตัวนี้มันจะมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าในการปรับชีวิตจริงนะครับก็คือหน้าจอจริงๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าปรับนะครับความสว่างลดลงนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือนอกจากการปรับความสว่างนะครับในเรื่องของ brightness แล้วยังสามารถปรับ contrast ได้ด้วยนะก็คือสามารถคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงนี้นะ ปุ๊บนะครับก็จะเป็นการปรับ contrast ได้นี่นะฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ Monitor ด้วยนะที่สามารถรองรับด้วยนะอันนี้นะครับอันนี้ปรับ brightness ได้นะครับแต่ปรับ contrast ไม่ได้นะครับอันนี้ปรับ contrast ได้นะครับก็คือรองรับด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยข้อดีก็คือเราสามารถปรับแยกจอได้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับไม่ได้ให้ใช้ฟรีนะก็คือให้ทดลองใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดต้องการซื้อนะครับเป็นเวอร์ชันเต็มนะครับก็คือให้ติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก add all function ครับ add all function นี่นะครับถ้าเราใช้ add all function นะครับเนี่ยสามารถนะครับในเรื่องการปรับนะครับสร้างคีย์ลัดได้นะครับแล้วก็สูงสุดคือ4 Monitor นะครับตรงนี้นะครับพี่ก๊อฟซื้อแล้วนะครับก็คือ3เดือนนะครับ99 บาทนะครับพี่ก๊อฟชอบก็คือพี่ก๊อฟก็เลยซื้อไปนะครับใครที่ลองไปปรับใช้งานดูครับว่าถ้าเกิดเราใช้งานแล้วชอบนะครับก็สามารถซื้อเขาได้นะครับถ้ายังไม่ชอบก็ทดลองใช้ไปก่อนนะครับตรงนี้ฟังก์ชันนะครับก็คือทดลองใช้ไปก่อนแต่ทดลองใช้เนี่ยพอเราทดลองใช้พอระดับหนึ่งแล้วนะครับมันจะสามารถปรับได้แค่ Monitor เดียวนะครับแต่ต้องการมากกว่า1 Monitor นะครับก็คือซื้อได้เลยนะครับอันนี้นะครับ3เดือน99 บาทก็พี่เขาก็ว่าคุ้มนะครับไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือสามารถเลือกปรับในตัวของ Monitor ได้แยกจอนะครับไม่ต้องมานั่งคอยกดไปกดมายิ่งถ้าเกิดใครใช้งานคอมพิวเตอร์ร่วมกับคนอื่นนะอย่างบางคนเนี่ยเราใช้งานจอ Monitor ร่วมกับคนอื่นเนี่ย เขาก็มีการปรับไปแล้วพื้นฐานนะครับเราต้องการปรับเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ใช้แอปเนี่ยในการปรับง่ายกว่า พอเข้ามาใช้งานนะครับเราก็สามารถคืนในส่วนของการ Restore นะครับให้มันกลับมาที่ค่า 100 เหมือนเดิมได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้แอปตัวนี้เป็นการเรียกว่าตัวช่วยนะครับ ใครที่ต้องการปรับ Monitor นะครับ PC นะครับก็คือที่แบบแยกจอได้นะครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์เราได้นะครับ หรือจะกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ